อันนี้แบบน่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะ
ใช่
โอ้โห โอ้ยนี่
โอ้
ดูตรงรากมันเนาะ ไม่ร้อนหรอแม่ได้อยู่แล้วโอ้ยกินนะแม่หอมมากเลยอ่ะ
หอมอ่ะ
กินเห็ดโคนสุดยอดสวยงามมากโอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าอีกแล้วนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเรามาหาเห็ดกันแล้วก็แบบ เจอแจ็คพอตนะครับเป็นกี่หลุมอะเราเจอ
สามหรือสี่นี่แหละ
สาม
สามสี่หลุมอะสามสี่จุดอะแล้วก็ได้เยอะมากนะครับนี่ติดใจนี่เป็นป่าเดิมนะครับผมแต่วันนี้ฝนไม่ตกนะครับวันก่อนฝนตกเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเขาว่าอากาศอบอ้าวอย่างเงี้ยมันเหมาะที่เห็ดโคนจะออกนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะเจอไหมนี่ครับมันก็จะเป็นป่าแบบนี้นะครับผมเราก็หาไปตามพุ่มอย่างเงี้ยแหละครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยมานี่มานี่มานี่โอ้โหพี่เจอคนแรกอีกแล้วครับผมใช่ป่ะ
ใช่
ดูรากมันดิ เออนี่มีคุณผู้ชมแนะนำเข้ามานะบอกว่าตรงรากที่มันเป็นดินนะครับให้มันอยู่ในดินเนี่ยมันจะมีรากที่มันติดดินหน่อยๆนะเราดู
นี่ไง
โอ้ยเอามาหมดเลยจริงๆเขาจริงๆเขาให้ตัดประมาณนี้
ไม่ใช่มันมี
คิดว่านะเขาบอกว่าเออคุณผู้ชมบอกว่ารากตรงที่มันติดดินตรงเนี้ยควรเอาไว้ในดินมันจะได้
อ๋อ
ออกปีหน้าไม่รู้จริงเปล่านะใครมีความรู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับนี่ดอกแรกเจอแล้วครับผมสวยงามมากเดี๋ยวหากันต่อครับผม
ได้แล้ว
อย่างนั้นก็เจอแล้วครับดอกแรกครับผม
ดีใจ
นี่อันนี้มันเห็ดป่าครับ นี่ครับคุณผู้ชมเจออีกแล้วนะครับดอกที่สองครับ
นี่เขาบอกเอายังไงนะ
เอาแบบเอารากใหญ่ๆมานะไอ้เล็กๆก็ไม่ต้องเอาออกมา
แบบนี้ใช่ไหมโอ้ย
เนี่ยอันนี้นี่แหละ
อ๋อถ้างั้นเราก็ตัดนะ
ไม่รู้ได้ป่ะนะตัดเสียบไว้ในดินนะ
โอ้เหมือนจะเน่าแล้วอะ ถ้าเรามาหาเมื่อวานอ่ะ
อืม อันนี้เนี่ยเอาเมื่อวานเหรอ
อืมน่าจะเอาเมื่อวาน
นี่เกือบออกลาครับใกล้เน่าแล้วครับผม แต่ก็ยังได้อยู่นี่มีทากตรงนี้ด้วยเจอแล้วคุณผู้ชมโอ้เห็ดโคนแต่มันน่าจะออกเมื่อวานนะตอนนี้มัน เริ่มใกล้เน่าใกล้เละกันแล้วอะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ
นี่หอยกินไง
อืมหอยกิน
ถ้าอย่างนั้นประมาณนี้นะ
อืมเอารากไว้หน่อยอ่าอย่างนี้ก็ได้ละ
เออ เนี่ยหอยตัวกินเลย
ตัวกินเห็ดอ่าได้อยู่ครับ
ทิ้งก่อน
สามดอกแล้วค่อยๆหาไปได้สักสิบกว่าดอกก็พอทำอาหารนะครับ เราจะทำอะไรยังไงก็รอติดตามนะครับผมเดินมาชั่วโมงกว่าแล้วครับวันนี้ไม่ค่อยเจอเลยครับ เจอสามดอก อุ้ยฉันเจออีกแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่ ใช่ไหมใช่ไหม
อายา
เฮ้ยสองสองสอง
ไหน
แต่นี่มันเล็กไง ลองดู
เออนี่ไง
เออประมาณนี้แหละ
โอ้โห
อันนี้สวยเนาะไหนดูหน่อย
สวยเนี่ยอันนี้มันอะโคตรอร่อยเลยนะ
ไอ้ตีนมันเหรอ
เท้ามัน
เท้ามันนี่ ดูตรงรากมันเนาะ เป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ย อ๋อรอยขูดนี่คือกระชายเหรอ อ๋ออย่างเงี้ยนะเนี่ยนี่คือใบมันใช่ไหม ใช่เหรอ
ใช่ไหมเนี่ย ใช่เนี่ยใช่เนี่ย
ไม่ใช่มั้ง กระชายป่า
ใช่ไหม
อืมใช่ใช่กระชาย
ในห้องนี่จะเป็นสีแดง
กระชายครับ อืมกระชาย อ๋อคนมาขุดเนาะกระชายมันมีราคานะครับ คนก็เลยมาหากัน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะหรือว่าเขาอาจจะมาหาปกติอยู่แล้วนะครับ มีข่าวจับด้วยนะเขาไปขุดกระชายในป่าขุดเยอะอะไรเงี้ยแต่อันนี้ขาใช่ไหมนี่ดอกขา ใช่เปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
เม็ดข่า อืม เอาไปดองกับน้ำปลานะครับกินกับลาบนะสุดยอด แล้วเจอแล้วเหรอดอกแรกของน้องสาวนะครับไปดูกัน
มีหลายดอกด้วยนะ แต่มันเสียชีวิตแล้วอ่ะ
ไม่ค่อยอยากเชื่อมันไหน
เนี่ย จริง
ใช่เหรอ
เนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่มันเนี่ยมันเนี่ยมันเสียชีวิตแล้วอ่ะ
เอออันนี้มันเน่าแล้วอ่ะ ปล่อยมันอันนี้มันจะออกอีกนะมันจะเป็นเชื้อราเข้าไปในดิน
อืม
โอ้นี่มันก็แก่มากแล้วนะน้อง
ใช่
ดึงเลยก็ได้
นี่ไง
อ๋อดึงรากนี่มาอีกแล้ว
โทษที
<laughs> นู่นอันนู้นก็ใช่นั่นน่ะเน่าหมดแล้ว
ไหน อืม
นี่จะออกวันสองวันแล้วครับโอ้โหเจอทั้งทีก็เจอ <laughs> ไอ้
ก็ยังดีกว่าไม่เจอ
ที่มันใกล้ตายแล้ว
เจอแล้ว
ฮะ
เจอแล้วเร็วเร็ว
ไหน
ไม่ใช่หรอกพี่มาดูก่อนนะไม่แน่ใจ
โอ้ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดโคนเห็ดป่าธรรมดาโอ้นู่นอันนี้ไหนใช่ใช่ไหม
เอาเห็ดป่าใช่ไหม ไหน โอ้
นี่เห็ดป่าแหละมั้ง
ลองจับดูไหม
เห็ดป่านั่นแหละอืม
เห็ดป่าพี่
เราก็มาเจอนี่ครับดงเห็ดโคนครับแต่มันแก่กันแล้วครับเนี่ย
อืม
โอ้เสียดายอ่ะมันน่าจะเมื่อวานดูดิคุณผู้ชมเนี่ยโอ้เสียดายมากอืมปักหมุดไว้ไหมปีหน้าจริงๆเนี่ยมันมันจะออกที่เดิมนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเชื้อราลงไปไงโอ้นี่น้องน้องน้อง นี่นี่ได้อยู่อันนึง
เออ
นี่ นี่ดอกเล็กครับ <laughs> ใครมีความรู้เรื่องเห็ดโคนนะครับว่าจุดเนี้ยมันจะออกอีกไหมยังไงคอมเมนต์บอกนะครับน่าจะได้อยู่มั้งเนี่ยถึงว่าแก่มากแล้วนะคุณผู้ชมเจอแล้วโอ้เสียดายเน่าอีกแล้วอ่ะ นี่มาดูดิห้าหกดอกเนี่ย
โอ้
แล้วก็เนี่ยดูดิเนี่ยอันนี้ได้อยู่นี่ได้ได้อยู่ เห็ดโคนเหมือนกันเลยครับโอ้แถวนี้ฉะนั้นไม่มีคนมานะเนี่ยเดี๋ยวต้องปักหมุดไว้แล้วครับแถบนี้นะปีหน้านะเจอกันนะครับสองจุดแล้วนะครับที่แบบว่าเจอแล้วมันเน่ามันเสียไปแล้วนะครับ ฮะ ไหน โอ้ย
ไหน
ทำไมนู่น <laughs> เนี่ย
<laughs> พี่ค่ะ
โอ้ยนี่นี่ดี
นี่ไง
โอ้ย
อื
โอ้นี่เกือบแก่ไปเหมือนกันนะเนี่ย
ม ใช่ อืม
โอ้ยนี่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 
ว้าว อันนี้น้องไม่เห็นนะ
ได้อยู่ได้อยู่ เอาเหรอ
เออ น้องเห็นแต่อันนี้
นี่นี่ได้อยู่ โอ้มันอยู่ตามปลวกจริงๆนะนี่เดินปลวกอ่ะ
อืม อืม เออพี่ทำอย่างนี้เหรอ
อ่าประมาณนี้แหละ
ได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่ นี่มันจะมีดินมีอะไร
เฮ้ย
โอ้ใกล้เสียแล้วนะเนี่ย กลิ่นหอมเลยนะเห็ดโคน
อืม
เห็ดโคนหน้าแดง นี่ โอ้นี่ยังได้อยู่นี่เท้ายังแข็งแรงอยู่ครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่ไม่ได้แล้วนี่อันนี้มันจะนุ่มเลยนะตรงกลางมันจะเป็นโพรงเลย
ใช่
อ่าเดี๋ยวละนี่เออเนี่ยกำลังอย่างเงี้ยแหละไอ้ข้างล่างมันโอ้นี่กำลังดีเลย ดูดูดูตีนมันเนี่ยเนี่ยแข็งแรงมาก
อืม
ก่อนจะไปถึงทางที่เราออกก็ประมาณเกือบสองกิโลครับน่าจะมีได้เพิ่มอยู่เหลือน้องเขยแล้วนะครับเพิ่งได้ดอกเดียวผมนี่สองสามดอกละ น่าจะเป็นดอกปิดท้ายแล้วครับผม มีดอกเดียวนี่ สวยงามอยู่ ดอกเดียวเฮ้ยสองสองสองอุ้ยตะขาบโอ้ไม่ใช่เออใช่อยู่
ขาดอะไร
กิ้งกือ
กิ้งกือโอ้สองสองอยู่ข้างล่างอีกเหมือน <laughs> มันกิ้งกือนอนเฝ้าอ่ะ อันนี้แบบน่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะ
ใช่
แล้วก็น่าจะปิดท้ายแล้วล่ะครับ
เอ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นดิโอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ
โอ้
โหเนี่ย
้ยนี่
แบบนี้อร่อยเนี่ย
เอ้ยหอย
เฮ้ยไหน
อยู่ที่มือพี่
สวยงามตามท้องเรื่องคุณผู้ชมก็คอมเมนต์บอกเงี้ยแหละอย่างเงี้ยอร่อยกว่า
ใช่ไหม
ที่มันยังไม่บานนะแล้วก็เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเส้นมันจะเป็นเส้นแล้วก็เนื้อมันแน่นดูดิแข็งๆเลย
เนี่ยแน่นมากเลยนะ ใช่
นี่อร่อยมาก
อร่อยนะ
เดี๋ยวเราจะมาดู น้องสาวกินสดนะครับผม
ไม่ ไม่เอา
สมบูรณ์แบบสอง
แม่บอกว่าตอนเด็กๆพี่กินดิบนะ
อ๋อไม่ใช่
พี่กินดูดิ
แม่จำผิดละ นี่โอ้โหสวยงามสวยงาม ฮะ ไหน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งวิ่ง
ไหน
กำลังสวยเลย
นี่ไงพี่ยังไม่เห็นนี่ไม่เชื่อโอ้ใช่ใช่
มาดูมาดู เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
โอ้
ไหน
อืม
สามดอกโอ้ยมีนี่นี่นี่
เยอะแยะเลย
นี่นี่มีนี่มีนี่นี่นี่อีกสอง
เจอจนได้
เฮ้ย
นี
อัน่นี้นี่กำลังจะบาน
เจ๊เอ๋
โอ้เนี่ย
โอ้สี่
เฮ้ย
สี่สี่ สุดยอดแต่นี่ไม่ใช่ที่เท้ามันบวมใช่ไหม
ไม่ใช่เนี่ย
นี่เห็ดโคนหน้าแดงเนาะ
คนนั้นเลยธรรมดา
ไม่บวมก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
เนี่ย
อ่าเออน่ะตัดประมาณนั้นแหละตัดประมาณนั้นแหละ อ่า
เนี่ย
ไม่ห่างจากที่ผมเจอเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมสี่ดอกครับโอ้โหเมื่อกี้กำลัง
อุ้ยอันนี้ไม่ได้แล้วมั้ง
อ๋อมันบานมันแก่แล้วปล่อยเลยนี่ครับเมื่อกี้กำลังแซวน้องเขยว่าเอ้ยหาไม่เจอเจอแล้วครับสี่ดอกอ่ะเอาดินออกก่อน
ได้ ได้อยู่ มาอือหือ
มันคนละพันจริงนะ
ใช่
แต่เห็ดโคนเหมือนกันเพราะว่าเท้ามันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เท้ามันจะเร็ว ไม่ไม่บึกบึนกลับมาดูนี่เดิมอีกหน่อยนี่
<laughs>
กลิ่นมันจะหอมมากครับนี่ดูดิ
ชมดูสิ
เออโอ้โหนี่ไง
เห็ดหอมน่ะ
โอเคอยู่นะ
เยอะอยู่เยอะอยู่เจออีกแล้วครับอันนี้เล็กหน่อยแต่ก็ได้อยู่เฮ้ยมีคนมาเอาไปแล้วเห็นไหมเห็นรอยไหม รอยคนมาเอาไปอันหนึ่งแล้วครับอันนี้มันยังไม่ออกมั้งพี่ว่านะ
ไหนอืมใช่แหละ
อันนี้รอยเก่าอันนี้ยังไม่ออกนะ
มีซ่อนอีกไหมโอ้โหนี่นี่ไงที่ผมเจอเมื่อกี้เนี่ย
นี่ โอ้รากมันอืม
เนี่ยต้นนี้
อ๋อใช่ใช่
โอ้โหเนี่ยลอยเลยเนี่ย
โอ้นี่รากใหญ่โอ้โห อันนี้คมนี่คม เอาเอาเท้าออกหน่อยดิอืมใส่ลงดินไว้ใส่ลงดินไว้ปลูกไว้เขาเรียกว่าปลูกไว้
นี่ก็ปลูกไว้ด้วยนะมันกินไม่ได้นะ
อืมปลูกไว้อืม ฮะ ไหน เจอกันเหรอ ไหนโอ้โอ้ยเป็นพวกโอ้ยเน่าอีกแล้ว โอ้เสียดาย
มันเยอะมากเลยนะ
โอ้นี่คุณผู้ชมไม่รู้คุณผู้ชมมองเห็นไหม
โอ้พี่หนูเห็นอันนี้เหรอ
ดูดิโอ้มันได้อยู่นะ
แล้วก็ได้โอ
โอ้เสียดาย
้
อันนี้อันนี้ได้อยู่นี่ได้อยู่เนี่ย
พี่หนูจ่อลงจ่อลง
อันอื่นนี่เน่าหมดแล้วครับโอ้เสียดายมาก
มันได้อยู่มั้ง
เสียดายครับเจออีกพุ่มหนึ่งก็เน่าอีกแล้วครับผม
เนี่ยใครที่อยู่แถวนี้ก็
นี่อันนี้ก็แทบไม่ได้แล้วเห็นไหม
อืม เกือบแล้วเนี่ย
โอ้ยมีใยด้วยนะแมงใยอ่ะนี่แมงใยคุณผู้ชม <laughs> คาบมันนะแถวนี้ก็ใยออกเหมือนกันนั่นน่ะใยก็จักจั่นเนี่ยนะครับ
เนี่ยเพราะมันโอ้หนอนกินไงที่จริงมันได้อยู่น่ะ
เออใช่
อืมปล่อยนอนมันปล่อยมันเถอะมันเน่าแล้ว
ไม่เอาแต่ขามัน
มันจะเป็นเชื้อราเป็นอะไรออกแถวนี้อีกนะครับ
ใช่
แสดงว่าเราเจอสามพุ่มแล้วดิที่แบบมันเน่าไปอย่างเงี้ยสามหลุมสามบ่อเลยดีกว่าแต่ละที่ก็สิบอืมสิบกว่าต้นอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดโคนขี้ไก่เห็ดโคนเล็กอะครับนี่เห็ดโคนเหมือนกันอยู่ในตระกูลเห็ดโคนเหมือนกันแต่มันเล็กมาก
อืม แล้วก็ไอ้ สิบอ่ะเออ นี่มาก่อนกลับก่อนกลับเร็ว
ไหน โอ้โอ้สองดอก
ใช่
ก่อนกลับครับผมนี่รถเราอยู่ข้างในฮะ
เฮ้ยนี่ อันนี้ใช่ปะอันนี้ใช่ปะ
เออใช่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 สามดอกแล้วครับโอ้โชคดีมากนี่เป็นเห็ดโคนขาใหญ่
อืม
เอาเลยปุ๊บ
พี่ดึงเลย
อืมนี่โอ้ยสวยงามได้อยู่ได้อยู่โอเคครับอันนี้รถเราก็อยู่ข้างหน้าเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับกันละเราติดตามนะครับว่าเราจะทำเป็นเมนูอะไรนะครับรอบนี้นี่นะครับเมื่อกี้ก็มาแวะซื้อองุ่นให้หลานด้วยนะครับกินไหมข้าวอยากกินไหมคะ
เดี๋ยวล้างนั่นก่อนเดี๋ยว
ล้างก่อนล้างก่อนแช่แช่น้ำเกลือก่อนไหนเราดูเห็ดกันมังอยู่ไหนมังอยู่ไหนนะมามามา
เก้าอี้หนูมีไหนลูกเก้าอี้หนูอ่ะ
เก้าอี้เก้าอี้ข้าวมานี่มาเร็ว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 เอามาล้างโอ้โหมีอะไรเอาออกก่อน
มาลูกมา
โอ้โห
แกอ่ะนั่งลูกอ่ะนั่ง
เก่งมากค่ะ
เก่งละ
นั่ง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 อืม
เออ
วันนี้ดูดิดูน้ำประปาบ้านผมไม่รู้เป็นไรครับ
เขาล้าง
เอาเขาล้างเหรอเขาล้างกรองใหม่
ค่ะอ่ะ อ่า
ว้าวนี่วันนี้ก็ไม่ค่อยได้เยอะนะ
ใช่
เนาะรอบนี้ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่แล้วก็มันจะเป็นแบบเห็ดแก่ซะส่วนใหญ่นะครับอันเนี้ยสวยที่สุดแล้วครับ
อ๋อจ้า
เดี๋ยวช่วยกันล้างก่อนนะครับผมแล้วก็รอติดตามนะครับว่าเราจะทำอะไรกันโอ้โหอันนี้งามหรือเปล่าละไปยังกินดีฮะคิดก่อนเนาะ
หยุดก่อน
คิดก่อนคิดก่อนยังคิดไม่ออกครับเดี๋ยวช่วยกันล้างก่อนครับผมสวัสดียามบ่ายๆครับผมอันนี้แม่ก็จะเริ่มทำเมนูเห็ดของเรานะครับอันนี้จะทำเมนูอะไรแม่
เห็ดส้ม
เห็ดส้ม
อืม
เห็ดโคนส้มอืมอันนี้จะเป็นเมนูที่สองเมนูแรกเราทำอะไรนะแม่ข้าวโก้เห็ดเนาะ
ข้าวโกเห็ด
เมนูที่สองนี่ก็นี่ครับแหนมเห็ดอันนี้ต้องใช้เวลานานไหมครับ
เห็ด ช่องขึ้น
สองคืน
อืม
เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันก่อนมีอะไรบ้างก็จะมีกระเทียมนะครับข้าวเหนียวเกลือแล้วก็ชูรสมารอดูกันนะครับว่าส้มเห็ดโคนสูตรแม่จะมีอะไรบ้างนะ <laughs> โอ้โหดูดูขามันนะ
นั่นนะ
นี่เนื้อเป็นเส้นเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวลูกขามัน
นี่ดูขาดูขา
อืม
เนื้อเป็นเส้นเลยมันคล้ายๆกับเนื้อแห้งเลยไหม
อืม <laughs>
ฉีกแล้วเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างเงี้ย
อืม
นี่ครับเหลือเยอะเลย อันนี้กันอันนี้อันนี้อันนี้กันอันนี้กัน อันนี้ยิ่งสวย
นี่ ล้ำขนาดนั้น
อ่า อร่อยมาก มันอ่อนมันกำลังได้ที่พอดีสวยๆเลยโอ้ดูคุณผู้ชม เนื้อเห็ดสวยๆเลยครับอันนี้จะไปทำอะไรต่อแม่
เอาไปนึ่ง
ไปนึ่งเนาะ
อืม
ใส่นี่เลยเนาะ
อืม
ใส่นึ่ง
อืม
ใส่
อืม ปิดฝา
ปิดฝาไว้ครับ
อืม ล้างเอายางมันออกเลย
อ๋อล้างเอายางข้าวออก
อืม
ข้าวเหนียวนะครับนำมาล้างน้ำก่อน
คือน้ำมันออกให้หน่อย
อ๋อ
อืม เดี๋ยวน้ำมัน
พักไว้เนาะ
พักไว้
ให้มันแห้งๆหน่อย
อืมแล้วประมาณนั้น
พักไว้นะครับ ปึ๊บ
นี่
โอ้โหไอครัวกุ้งโอ้โหยุบไปอยู่ตรงก้นหมดเลย
เลยละ
<laughs> ไม่ร้อนหรอแม่ได้อยู่นะ
มา
ไหนไหนไหนโอ้สวยงามโอ้ยกินนะแม่หอมมากเลยอ่ะ
หอมมาก
กินเห็ดโคนสุดยอด อืมก็ได้อยู่นะเยอะอยู่
เยอะอยู่เยอะอยู่
พออยู่ครับพออยู่ปรุงรสนะครับเมื่อกี้เรายังไม่ได้ปรุงนะครับนี่เกลือครับผม
อืม ชูรส
แล้วก็ชูรสนะครับแล้วก็คลุกให้เข้ากันครับผม
ถ้ามันเย็นเราก็ใส่ข้าวมัน
อ๋อพักเอาร้อยเย็นก่อนร้อยเย็นหน่อยนะครับ
อืมรอเย็นก่อน ได้ละเย็นละ
ต่อไปข้าวนะครับ
ข้าว กระเทียม
ตามด้วยกระเทียมครับ โอ้มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะเกลือชูรสข้าวเหนียวกระเทียม
อืม
ง่ายๆนะครับแล้วก็ หมักไว้สองคืน
ช้อนขึ้น แล้วก็ห่อ
ห่อเนาะ โอ้นี่ ห่อใหญ่เลยครับผม
อืม
สามห่อครับผม โอ้ยห่อใหญ่นะเนี่ย โอ
อืม้
นี่เราก็จะมาห่อด้วยใบตองอีกชั้นหนึ่งครับ
ห่อตั้งสวยงาม
อ๋อเพื่อความสวยงาม จริงถ้าเป็นใบตองมันดูน่ากินขึ้นมาเนาะ
<laughs> แม่น
อืม จริงนะคุณผู้ชมเวลาเราใช้ใบตองห่อเงี้ยมันดูน่ากินขึ้นมานะ นี่แล้วก็ใช้ตอกรัดอีกนะโอ้ย โอ้ไม่ต่างจากกินส้มเลยไหม แหนมเห็ดคน
ดอกของสั้นไปหน่อย
นี่ตอนนี้ได้อยู่ไหม นี่เรียบร้อยครับผมสวยงามมากโอ้ยเห็ดคนส้ม ส้มเห็ดคน เดี๋ยวจะห่อกันอีกสองห่อนะครับส้มเห็ดคน ว้าวสวยงามนี่สามห่อครับผมไปเก็บไว้ไหนแม่
เก็บไว้ในตู้
ไม่ใส่ตู้เย็นเนาะใส่ตู้เย็นไหม
ถ้าใส่ตู้เย็นมันเต็มเปรี้ยวคือมันออกเปรี้ยวหน่อย
อีกสองคืน
เจอกัน
สองคืนเจอกันจะเป็นยังไงครับนี่เห็ดส้มของเราสองคืนสามวันผ่านไปครับผม
<laughs> ไม่คือโป๊หองอ่ะ
อ่าไว้พ่อหนึ่งห่อแกะดูแกะดู ไม่รู้จะเป็นยังไง โอ้มีน้ำหน่อยเนาะ
อืมน้ำลายละ
โอ้นี่ไง อืมมีกลิ่นส้ม
หอม
มีกลิ่นส้มครับ โอ้นี่ไง
อืม
ไอห่อห่อนี้เอาไว้พ่อนะครับนี่ห่อที่สองครับผม
อืม
นี่ปิดท้ายด้วยกระเทียมเจียวหน่อย เห็ดโคนนี่มันเข้ากับกระเทียมหรือไม่ ตอนเรากู้เราก็ใส่นะ
เนี่ย อืม
อ่ะแม่ลองชิมไหม แหนมเห็ดคน อ่ะคำแรกครับ เป็นไงรสชาติ
อืม มีเปรี้ยวๆหน่อย
เปรี้ยวเหรอ
อืม
เป็นน้องไปไหนแล้วน้องมาชิมดิ
ล้ำอยู่
แล้วเยอะ
อืม
นี่ชิมก่อน
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ต้องเอานี่ด้วยนะเนี่ยไอ้นะ ไอ้กระเทียม
กระเทียมพริกเหรอ
โอ้นี่เห็ดโคนเน้นๆสองคืน
อร่อยนะมันเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
อืมรสชาติกำลังกลมกล่อม
มีกลิ่นเห็ดโคนไหม
มีอยู่พี่แล้วก็มีความหนึบๆของเห็ดอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเห็ด
แต่เห็ดแต่กลิ่นเห็ดมันไม่ค่อยแรงเหมือนตอนเราต้มมั้ง
อืมใช่เพราะว่ากลิ่นออกเปรี้ยวๆมันจะมากบไง
อ่ามีกลิ่นเปรี้ยว
อืม
มาครับขอชิมหน่อย เห็ดส้ม โอ้ยเห็ดเห็ดโคนเน้น มา อืม
เป็นไง
เปรี้ยวๆมันก็มีกลิ่นกระเทียมเจียวอ่ะ
อืมใช่
แล้วมีกลิ่นกระเทียมที่เราใส่กระเทียมดิบอ่ะ กลิ่นเห็ดโคนก็มีอยู่แต่ไม่ค่อยเยอะ แล้วเห็ดมันกรึบๆอร่อยนะกินเนื้อเห็ดอ่ะมันจะยังได้กรึบๆอยู่นะเอานี่หน่อยมา
ใช่แต่แบบ
กระเทียมเจียวใส่หน่อย ขออีกคำแล้วกัน อร่อยอร่อยครับ
เปรี้ยว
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 เดี๋ยวนี่ อืม มันเข้ากันกับกระเทียมเจียวนะ
ใช่
อืมพริก อร่อยครับ รู้สึกเหมือนแหนมเลย
ถ้ามีไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะขี้ขี้หนูอ่ะ
หอม อืมพริกดิบอ่ะ
เออใช่
ก็กินได้เหมือนกันกินข้าวเย็นกันนะครับพ่อไม่มาครับวันนี้ก็จะมีนี่ เป็นไส้ตุ๋น ไส้วัวอร่อยมาก แล้วก็นี่เป็นจอผักกูดครับ ไปเดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับนี่จอผักกูดนี่จะใส่กระเทียมเจียวด้วยนะครับหอมผมจ้วงนี่แล้วกันไส้ <laughs> นี่คุณผู้ชมดู โหไส้มันเป็นไส้วัวนะครับเราจะตุ๋นไปเปื่อยๆเลยเนี่ย อันเนี้ยเสียดายอร่อยมากแต่น้องไม่ค่อยชอบกินนะครับ ใช่ไหม
ไม่
ไม่ชอบหรืออะไร
ที่พี่พูดอะไม่ใช่
อ๋อ อืม ลองกินแล้วดู มือฉีกอย่างนี้ได้เลยเนี่ย เนี่ยดูดิข้างในสุดยอดเลยนะแม่ เอา ไอ้ข้นๆข้างในอร่อยมาก นี่แม่ยังกินได้เลยมันไม่เหนียวนะครับ ตุ๋นทั้งวันอะ ไส้เนี่ยถ้าเราตุ๋นไปเรื่อยมันจะเป็นเส้นเส้นนะไม่น้อยเนี่ยมันเป็นเหมือนเนื้อมันเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ยอร่อยมากเนี่ย มาจับเลย อืม อร่อย ตามด้วยแหนมเห็ด นี่ กินข้าวสวยเนี่ยครับ จริงๆข้าวเหนียวก็น่าจะเข้านะ
ได้อยู่น้องว่า
อืม เคี่ยวหอมอร่อย อือหือ หอมพริกหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับผม มารีวิวให้ดูนี่ เห็ดส้มอร่อยมากครับ